ขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงการตลกฮะ การหัวเราะใส่คน เฮ้ย มันจะบ้าไปแล้วหรือเปล่า ใช่ครับ การหัวเราะของ Tim Duncan นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ดราม่านะ แต่เป็นเรื่องที่ เฮ้ย ถามจริงว่าแค่การขำมันถึงกับโดนไล่ออกเลยหรือเปล่านะครับ เรื่องนี้มันก็เกิดตั้งแต่ สิบสี่ ปีที่แล้ว แต่เราจะมาย้อนกลับมาดูหน่อยกันดีกว่าว่า เฮ้ย ในวันนั้นแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้เสื้อยืดนะครับ สีขาวแล้วก็สีดำลาย Kobe Bryant สามารถเลื่อนลงไปใต้ description ด้านล่าง ไปกดลิงก์นะครับ มันจะเชื่อมไปยัง Facebook แล้วก็สามารถทักเข้ามาใน Inbox ได้เลยนะครับ แอดก็ยังขายอยู่นะ ใครสนใจและอยากอุดหนุนช่องเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วก็สั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฮะ กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงช่วยกด subscribe กันด้วยนะ จะขอบคุณมากๆเลยฮะ เราจะย้อนกลับไปในปี สองพันเจ็ด ครับ ถ้าดูสภาพลีกตอนนั้นนะ ก็คือเป็นการต่อสู้แย่งอันดับ แปด อันดับ เจ็ด กันอย่างเมามันครับ และเรียกได้ว่าดุเดือดมากๆ รวมถึงในปีนั้นเนี่ย ทางด้านอันดับ แปด อย่าง Golden State Warriors ครับ สามารถชนะอันดับ หนึ่ง นะ อย่างทางด้าน Dallas Maverick ไปได้ในรอบ First Round Playoff ฮะ รวมถึงมันคือการที่ทีมจากอันดับ แปด นะครับ สามารถชนะทีมอันดับ หนึ่ง ได้เป็นครั้งแรก ตั้งแต่มีซีรีส์ที่เปลี่ยนเป็น เซเว่น Team Format ครับ ไม่ใช่ เซเว่น Team Format สิ เซเว่น Game Format ด้วยซ้ำ เรียกได้ว่า โอ้โหฮะ ช็อกกันทั้งบาง อันนี้คือภาพรวมของลีกครับในตอนนั้น และแน่นอนครับ ด้วยการที่ทางด้าน Golden State เนี่ยกลุยทางให้แล้วฮะ มันเลยเป็นการที่สเปอร์เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ที่ สี่ มาได้โดยง่ายขึ้นนั่นเองครับ แล้วมันก็เกิดในเดือนเมษายนซะด้วยซ้ำนะสิ แล้วมันก็ครบรอบฮะ ครบรอบ สิบสี่ ปีมาแล้วนะ เมื่อเมษาที่แล้วที่ผ่านไปนั่นเอง ผมก็เลยยกหยิบเรื่องราวนี้ครับ มาพูดครับ นั่นก็คือการที่ Tim Duncan โดน ejection ครับ หรือว่าโดนไล่ออกเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวครับ ในรอบ สิบเก้า ปีที่แกเล่นอยู่ใน NBA ย้อนกลับไปครับในตอนนั้น สิบสี่ ปีที่แล้ว ทางด้าน Tim Duncan ก็ได้ลงเล่นให้กับสเปอร์สเจอกับทีม Dallas Maverick เนี่ยครับ เป็นเรื่องปกติ แล้วก็เออเล่นกันไปเล่นกันมา แต่ว่ามันมีจุดจุดหนึ่งครับ ที่ Joey crawford รู้สึกว่าเขาน่าจะหงุดหงิดอะไรสักอย่างนะไม่รู้ว่าทะเลาะกับแฟนที่บ้านมาหรือเปล่านะ หรือว่าไปกินอะไรผิดสำแดงมา ดูโกรธดูหงุดหงิดเป็นพิเศษครับ เลยจัดการ technical foul เข้าไปครั้งหนึ่งฮะในเกม ซึ่งอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับ Tim Duncan ครับ แต่เรื่องที่พีคเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วง quarter ที่ สาม เหลืออีกประมาณ สอง นาที ยี่สิบ วิครับ เกมก็เล่นไปปกติยิง free throw ปุ๊บ ทีนี้ rebound ได้ครับ อยู่ดีๆทางด้าน Joey crawford เป่าปี๊ดขึ้นมาเลยฮะ แล้วก็บอกว่า technical foul Tim Duncan นะฮะ ซึ่งตอนนั้น Tim Duncan นั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองครับ เอาสิ ก็คือคุณขำผมอะ่ะ <laughs> ก็คือเรื่องตลกคือทางด้าน Tim Duncan นั่งขำอยู่แล้วก็แบบว่า Joey crawford มองไปเห็นก็เป่า technical foul ใส่สักทีนึง เป็นไงล่ะ Tim Duncan อย่าทำอย่างนั้นอีกนะ อย่าหัวเราะอีก เพราะมันคือการหัวเราะใส่ผม เนี่ยแหละฮะ คือสิ่งที่ Joey crawford ทำในตอนนั้นฮะ และเพียงไม่กี่นาทีถัดมาหลังจากนั้นนะครับ เหลืออีกประมาณนาทีแล้วก็ ห้า วิ ทางด้าน Dallas Maverick ก็ drive เข้าไปฮะ แล้วก็ได้ฟาวล์ซึ่งทางด้านสเปอร์เนี่ยเสียทางด้าน blocking foul ไป ใช่ครับ Tim Duncan ยังนั่งอยู่ที่เดิมครับ นั่งอยู่ที่ bench นั่นแหละ แต่แล้วครับทางด้าน Joey Crawford เมื่อได้เห็น Tim Duncan ขำอีกที ก็เรียบร้อยฮะ technical foul เข้าไปอีกที ทางด้านดันแคนนี่หน้าเหวอเลยครับ บอกจานผมผิดอะไรครับเนี่ย ใช่ฮะมันเป็นการ technical foul ครั้งที่ สอง โดยที่อยู่ที่ bench และเป็นการทำเหตุการณ์เดียวถึง สอง ครั้งนั่นคือ Tim Duncan ขำและ Joey Crawford ฮะเป่าว่ามันคือ technical เพราะเขาคิดว่าทางด้านดันแคนเนี่ยนะครับ ไปหัวเราะเยาะเย้ยเขานั่นเอง แล้วก็หัวเราะประชดประชันว่าไม่พอใจในการตัดสิน เนี่ยแหละครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นนะ แล้ว Tim Duncan ก็หน้างงหน้าเอ๋อไปเลยแล้วก็ What the fuck man <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องออกจากสนามไป เพราะว่าการโดน technical foul สองครั้งมันคือการ ejection นั่นเองครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นนะครับ แน่นอนถ้าใครได้ดูสดก็น่าจะงงกันไปทั้งโลกครับว่า เฮ้ย Tim Duncan ผมผิดอะไรฮะ และหลังจากนั้นทางด้าน NBA ก็ได้การตัดสินครับ ทางด้านดันแคนเนี่ยนะครับ ถูกเรียกนะฮะ ให้จ่ายถึง สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐครับ เรียกได้ว่าจ่ายไปเยอะมากพอสมควรครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้ว่า verbal abuse of an official ครับ นั่นก็คือการใช้ถ้อยคำนะที่ไม่เหมาะสมกับทางผู้ตัดสินนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วทางดันแคนนะครับได้ออกมาบอกอีกว่า หลังจากตอนนั้นเนี่ย Joey Crawford ได้เรียกเขาเนี่ยไปสู้ด้วยนะ เขาเขียนว่า challenge him to a fight ฮะก็คือมาซัดกันหน่อยไหมล่ะ ผมว่าน่าจะประมาณนั้นครับ แต่ถ้าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมองว่า เฮ้ย ดันแคนผิดอะไรถึงต้องโดนปรับถึง สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะ แต่ว่าจริงๆแล้วคนที่ได้รับผลจากเหตุการณ์นั้นมากที่สุดครับ ก็คือทางด้าน Joey Crawford เองนั่นเอง เพราะว่าเขาถูกตัดสินไปแล้วครับว่าในเกมนั้นเนี่ยมันเป็น worst officiate game จากเขาเลยครับ หรือว่าเป็นการตัดสินที่แย่ย่ำแย่มากๆ ในลีก history ของ NBA เลย ซึ่งจริงแล้วเนี่ยทางด้าน Joey Crawford ได้ตัดสินมานานมาก แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นขาเก๋าเลยขาประจำในการเป่าทั้ง NBA รอบปกติ และรอบ Playoff ซึ่งแกทำสถิติเนี้ยมาติดต่อกันถึง ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แต่ว่าหลังจากเกมนั้นเนี่ยทางด้าน NBA ได้ลงโทษไปเลยครับว่า Joey Crawford นายจะไม่ได้เป่าในฤดูกาลนี้ทั้งฤดูกาลครับ ไม่ว่าจะเป็น regular season หรือว่าเป็น playoff ก็ตาม ซึ่งนี่ผมว่าก็ในความคิดผมนะ ผมว่าเหมาะสมแล้ว เพราะผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันเกินไปหน่อยหรือเปล่า เพียงแค่หัวเราะแล้วก็โดน technical สองอันโดยที่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายใครเลย อันนี้แหละฮะ เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างมาก ซึ่งมันเป็นการจบ streak นะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แกเคยเป่าใน postseason ซะด้วย เนี่ยแหละฮะ คือจุดจบครับของความหัวร้อนของ Joey Crawford นั่นเองนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วครับ ทางด้าน Joey Crawford เนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าผมเนี่ยแหละครับ ผิดเองในเกมนั้น แล้วก็เรียกได้ว่ามันคือ biggest regret หรือว่าเป็นความเสียใจครับที่ได้เป่าสิ่งสิ่งนั้นออกไปนะ แล้วก็เขาเสียใจมากๆเลย ซึ่งพอหลังจากเหตุการณ์นั้นมาเขาก็รู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันไม่เหมาะนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นฮะหลังจากเราดูสิ่งนั้นแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วตอนนี้เราก็คงได้แต่ขำเนาะว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงวะ แล้วก็ถ้าใครได้ทันดูตอนนั้นนะครับวานบอกผมหน่อยนะ ว่าคุณรู้สึกยังไง ถ้าใครได้ดูโหนานมากเลยนะครับ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ดู NBA เลยด้วยซ้ำนะฮะถ้าใครได้ดูเนี่ยก็วานคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยหรือว่าทุกคนรู้สึกยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับ แล้วก็วันนี้แอดมีเรื่องเล่าเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รวมถึงกด sub ด้วย บ๊ายบาย